กลับบ้านแล้วเหนื่อยหมดแรง ไปกลับบ้านกัน
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆไปเก็บเห็ดกันต่อนะคะ ตามเรามาเลยค่ะ
มา นี่อีก สองดอกสองดอก นี่หนึ่งสอง สาม นี่จุ่มเนี้ยหกดอก ขออภัยที่เล็บมือดำนะจ๊ะถุงมือก็ไม่ได้ใส่หรอก หดโหดทนโทนแล้วเราก็จับดินจับดอนไป อย่าดราม่ากันเด้อจ้าคนเก็บเห็ด นี่ มีอีกสามดอกเก็บเห็ดจมน้ำ <laughs> มันตรงนี้น้ำเพิ่งยุบไปหน่อยนึง เก็บเห็ดจมน้ำ ลอยน้ำท่วมเห็ด นี่ตะกร้าจะทับอยู่ นี่ อืม อืม อีกดอกหนึ่ง นี่ตรงนี้อีกสี่ดอก ว้า ยุงก็เยอะ สี่ดอกสี่ดอก สี่ดอกน้อยๆนี่จ้านี่จ้า เนาะ เจอตรงนี้ น่าจะอีกสามดอกนะ โอ้ เจอแบบนี้เก็บเพลินนะจ้าเก็บเพลิน จ้า เก็บกันต่อ โอ้นี่ <laughs> เจออีกจุ่มนึงแต่มันดอกไม่ใหญ่ ดอกเล็กๆอืมอืม นี่ นี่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  นี่ เห็ด นี่สามดอก เห็นไหม เก็บเห็ดเก็บเห็ด อะไรล่ะ นี่ โอ้ดอกเล็กๆ ดอกเล็กๆ อืม อืม เห็ด กลุ่มเลยกลุ่มกลุ่มเลย นี่ นะ นี่ นี่ เป็นกลุ่มเลยนะ
กลับบ้านแล้วเหนื่อยหมดแรง ไปกลับบ้านกัน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เห็ดเห็ดเห็ดนั่นยังเห็ด